แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทครับนโยบายหัวหอกในการหาเสียงของรัฐบาลเศรษฐาอยู่ในสถานะที่มีความเสี่ยงว่าจะได้หรือไม่ได้ในเดือนพฤษภาคมนี้และมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่รัฐบาลจะเลื่อนการแจกเงิน 10,000 บาทออกไปก่อนแล้วคาดว่าจะได้เงินเมื่อไหร่ใครจะได้รับสิทธิ์ใช้เงินกับอะไรได้หรือไม่ได้บ้าง Prachachat BITE SIZE วันนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Prachachat BITE SIZE ครับ เสียงที่ทำลายความหวังที่จะได้รับเงินดิจิทัลในเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งเลื่อนออกไปอย่างแน่ชัดแล้วเนี่ย คือคำแถลงของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ที่รับผิดชอบโครงการนี้โดยตรงทั้งทางการเมือง และการบริหารราชการแผ่นดินครับ เหตุผลสำคัญที่ทำให้โครงการแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยต้องเลื่อนออกไปก่อน ส่วนหนึ่งมาจากความเห็นทางกฎหมายครับของคณะกรรมการกฤษฎีกา และเอกสารคำแนะนำอย่างเข้มข้นจากปปช.แล้วกฤษฎีกาและปปช.คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับนโยบายนี้เราสรุปให้ฟังครับ คณะกรรมการกฤษฎีกาตอบความเห็นเป็นลายลักษณ์อักษรให้กับรัฐบาลนะครับระบุว่าสามารถทำได้ครับแต่ต้องเป็นไปตามกฎหมายวินัยการเงินการคลังซึ่งจนถึงขณะนี้เนี่ยสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกายังไม่ได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน 500,000 ล้านเพื่อแจกในโครงการนี้ครับต่อมาครับเมื่อคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตครับที่มีนายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ยได้มอบหมายให้นายภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีนัดประชุมบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ครับแต่ก็ต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดเพราะมีความเห็นแทรกซ้อนจากคณะกรรมการปปช.คณะกรรมการปปช.ครับมีข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับโดยมองว่ามีความเสี่ยงใน 4 ประเด็นใหญ่นะครับคือ 1. ด้านการทุจริตเชิงนโยบายครับทั้งแหล่งที่มาของเงินในโครงการเงื่อนไขการแจกเงิน ข้อ 2 ครับด้านเศรษฐกิจครับเนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยชี้ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของไทยเนี่ยยังไม่วิกฤต ข้อ 3 ครับด้านกฎหมายครับที่การตราพระราชบัญญัติกู้เงิน 500,000 ล้านบาทเนี่ยอาจขัดต่อกฎหมายทั้งพรบวินัยการเงินการคลังพรบเงินคงคลังและพรบเงินตราครับและ 4 ครับด้านอื่นๆเช่นความซับซ้อนของเทคโนโลยีจึงควรพิจารณาอย่างรอบคอบความเห็นของอนุกรรมการปปช.เนี่ยอยู่ในระหว่างการพิจารณาของกรรมการปปช.ชุดใหญ่นะครับจากนั้นจะนำเสนอเป็นลายลักษณ์อักษรเข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตและประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีครับ สำหรับเกณฑ์การแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทล่าสุดเนี่ยส่วนใหญ่ยังคงเป็นไปตามคำแถลงของนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ยกเว้นไทม์ไลน์การแจกเงินนะครับที่จะต้องเลื่อนออกไปและยังไม่มีกำหนด จนกว่าจะมีการประชุมบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่นะครับที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานสำหรับคนที่เข้าเกณฑ์จะได้รับการแจกเงิน 10,000 บาท 50 ล้านคนเนี่ยประกอบไปด้วยคนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไปครับที่มีรายได้ไม่ถึง 70,000 บาทต่อเดือน หรือมีเงินฝากต่ำกว่า 500,000 บาท สามารถใช้ซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่ม สินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถนำไปใช้จ่ายกับการบริการ ซื้อสินค้าออนไลน์ไม่ได้ ไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อม พืชกระท่อม และผลิตภัณฑ์จากกัญชาและพืชกระท่อมได้ อีกทั้งไม่สามารถนำไปซื้อบัตรกำนัลบัตรเงินสด ทองคำเพชรพลอย อัญมณี เงินดิจิทัล 10,000 บาท ใช้ชำระหนี้ไม่ได้นะครับ ไม่สามารถจ่ายค่าเรียน ค่าเทอม ไม่สามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ไม่สามารถจ่ายค่าเติมน้ำมัน หรือว่าแลกเป็นเงินสดก็ไม่ได้นะครับ และไม่สามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินในตลาดอื่นได้ ความชัดเจนของการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยยังต้องผ่านอีกหลายด่านนะครับทั้งเสียงจากฝ่ายค้าน ด่านของกฎหมายในองค์กรอิสระ แม้แต่คนในรัฐบาลเองนะครับยังไม่สามารถบอกไทม์ไลน์ที่ชัดเจนในการเดินหน้าโครงการนี้ได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดคือ Prachachat BITE SIZE ทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ของประชาชาติธุรกิจนะครับจะได้ไม่พลาดทั้งรายการและคอนเทนต์ที่น่าสนใจจากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้า 11 โมงเช้าสวัสดีครับ